สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราย้ายข้างจากฝั่งยุโรปเนาะปกติเนี่ยจะเป็นเรื่องแบบสงครามรัสเซียยูเครนนะครับผมวันนี้มาพูดถึงสถานการณ์ในจีนกันบ้างดีกว่านะครับณตอนนี้เองเนี่ยจีนเราก็คงได้เห็นแล้วนะครับผมว่ามีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเนาะแล้วมันก็ทำให้เกิดการประท้วงเนี่ยอย่างหนักมากๆเลยนะครับผู้คนเนี่ยประท้วงกันเยอะมากๆเลย ที่นี้เองเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์ที่แบบเอออาจจะชวนให้งงขึ้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีการประท้วงเนี่ยนะครับตลาดหุ้นนะมันควรจะแย่ลงถูกไหมเพราะมันโชว์ให้เห็นถึงความไม่มั่นคงของรัฐบาลนะครับผมแล้วก็โชว์ให้เห็นว่าแบบเออคนมาประท้วงอ่ะแปลว่ามันต้องมีปัญหาแล้วล่ะถูกไหมแต่กลับกลายเป็นว่าพอมีการประท้วงตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยที่การประท้วงอ่ะลุกลามอย่างดุเดือดแล้วก็รุนแรงมากๆเลยนะครับมันได้ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยดีดตัวบวกอย่างรุนแรงเลยนะครับผมเฮ้ยทำไมกันนะครับตลาดหุ้นจีนวันนี้เนี่ยบวกกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งถือว่าโคตรเยอะเยอะมากๆเลยนะครับผมมันเกิดอะไรกันขึ้นกันวันนี้แหละมาเจาะกันไปเฮียเรื่องเลยดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับผมรัฐบาลจีนเองเนี่ยมันก็เห็นปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมว่านโยบายโควิดเองเนี่ยเฮ้ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันล็อกเกินไปหรือเปล่านะครับมัน strict เกินไปหรือเปล่าและจุดที่เป็นปัญหาเลยก็คือการคอร์รัปชันในระดับท้องถิ่นนั่นเองก็คือรัฐบาลกลางเนี่ยส่งนโยบายออกไปถูกไหมแล้วก็ให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเขตปกครองท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเอาไป adapt ใช้กันนะครับก็มีการใช้แบบฉ้อฉลนะมีการเอาไปโกงกันนู่นนี่นั่นเรื่องค่าตรวจ พี ซี อาร์ อะไรแบบนี้นะครับผมก็มีข่าวออกมาในระดับหนึ่งแล้วกันถึงแม้ว่าอาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ถ้ามองกันแบบจากคนนอกอย่างเงี้ยก็อาจจะพอเห็นแหละว่าถ้ามันมีข่าวออกมามันก็คงจะพอมีมูลความจริงบ้างมันอาจจะไม่ได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างแต่มันก็อาจจะมีอะไรอยู่ในเงื่อนงำตรงนั้นบ้างแหละนะครับรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็คงต้องหาทางในการจัดการกับคอร์รัปชันในประเทศตัวเองซึ่งเห็นได้เลยว่ารัฐบาลของสีจิ้นผิงเนี่ยพยายามจัดการคอร์รัปชันมาอย่างเยอะมากๆแล้วก็มีข้าราชการเนี่ยถูกจัดการไปแล้วเยอะสุดๆเลยนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะมีการไล่ตามเก็บตามเช็ดกันแหละถ้ามันมีการคอร์รัปชันจริงๆนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ยังไงสีจิ้นผิงไม่ปล่อยอย่างแน่นอนแต่ทีนี้เองทำไมอัตราหุ้นเนี่ยถึงแบบโอ้โหพุ่งเหลือเกินนะครับเพราะเขาเห็นแล้วแหละว่าความรุนแรงของการประท้วงเนี่ยมันเยอะมากๆและนั่นอาจจะทำให้จีนเนี่ยต้องปลดช่วงล็อกดาวน์อ่ะเร็วกว่ากำหนดหรือเปล่านะครับหลังจากประชาชนไม่พอใจสุดๆแล้วพอปลดล็อกดาวน์เร็วขึ้นเนี่ยแปลว่าคนก็จะกลับมาดำเนินเศรษฐกิจดำเนินธุรกิจกันต่อไปได้นะครับอันนี้เองอ่ะก็ทำให้เหมือนนักลงทุนเชื่อมั่นแล้วกันนะว่าแบบเออเศรษฐกิจจะกลับมาเร็วขึ้นเพราะคนประท้วงแบบไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยดีดตัวบวกมาแต่ถามว่าเกี่ยวกับความมั่นคงของแบบการปกครองไหมเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยเกี่ยวนะครับถ้ามองกันในแบบการปกครองของจีนจากข่าวที่ออกมาเนี่ยสีจิ้นผิงก็ได้รับตำแหน่งเป็นวาระที่สามถูกไหมตรงนี้เองอ่ะก็โชว์ให้เห็นแล้วว่ามีการกระชับอำนาจเยอะมากๆเพราะฉะนั้นถามว่าอำนาจของสีจิ้นผิงเนี่ยสั่นคลอนไหมผมคิดว่าไม่เลยนะครับแล้วก็ในแบบคณะของเขาอ่ะก็เป็นพวกเขานะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคิดว่าอำนาจในการปกครองของภาครัฐของจีนเนี่ยยังคงเหนียวแน่นอยู่นะแต่ทีนี้เองอ่ะเขาต้องมาดูเรื่องเศรษฐกิจแล้วว่าจะเอายังไงต่อไป แต่เห็นแล้วล่ะว่าจากนโยบายที่อาจจะขัดต่อระบบทุนนิยมเนี่ยแต่ต้องรอดูเลยเพราะเนี่ยเป็นนโยบายที่น่าสนใจมากอย่าง Common Prosperity เนี่ยนะครับผมมันจะออกมาเป็นยังไงนโยบายนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าแบบเอ้ยโลกยุคของทุนนิยมเองก็ตามแม้แต่ในประเทศที่เจริญแล้วหรือว่าในประเทศที่ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยนะครับผมหรือว่าประเทศที่แบบอาจจะเป็นแบบมีความแบบเผด็จการสูงเลยเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าประเทศที่ปล่อยให้กลุ่มนายทุนมันยิ่งใหญ่อะนายทุนเองอ่ะสุดท้ายก็จะยิ่งใหญ่มาไม่ได้ต่างอะไรจากนักการเมืองอะไรเท่าไหร่หรอกถูกไหมก็จะกินตลาดให้ลึกๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่จีนเขามีแนวทางมาแล้วว่าเฮ้ยเราปล่อยแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมเราต้องจัดการพวกนายทุนทำให้ความเหลื่อมล้ำอ่ะมันน้อยลงทำให้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันกระจายไปสู่ทุกคนมากขึ้นไม่ใช่กระจุกอยู่แค่เหล่านายทุนเขาก็เลยมีนโยบายนี้ขึ้นมาซึ่งมันขัดต่อทุนนิยมอยู่แล้วถูกไหมทุนนิยมเนี่ยก็คือทุนนิยมอ่ะตามชื่อเลยนิยมทุนนะครับผมใครมีทุนเนี่ยมือใครยาวสาวได้สาวเอามันเลยทำให้เกิดการแข่งขันอันดุเดือดขึ้นมาแต่เดี๋ยวคงต้องรอดูว่านโยบายนี้เนี่ยจะทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนเนี่ยสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็จีนจะยังคงโตอย่างร้อนแรงได้เหมือนกับที่ผ่านมาไหมแต่พูดกันตรงๆว่าโตในความร้อนแรงเนี่ยโตอะไรแบบสองหลักทุกปีเลยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมมันก็โชว์ให้เห็นแล้วล่ะว่ามันก็โตใน bubble นะมันก็มีแบบฟองสบู่ของมันด้วยและตอนนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าที่จีนมาไล่จัดการแบบพวก sector อสังหาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะจีนนะรู้ดีว่าถ้าปล่อยไปเดี๋ยวมันระเบิดเนี่ยเดี๋ยวเละกันหมดแน่นอนต้องค่อยๆจัดการทีละนิดหรือเปล่านะครับเหมือนค่อยๆเจาะลมออกจากแบบฟองสบู่ที่มันกำลังใหญ่อยู่ต้องยอมให้มีคนเจ็บต้องยอมให้มีคนเจ๊งแต่ยังดีกว่าให้ทั้งหมดมันพังลงมาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจเรื่องของจีนเท่าไหร่นะครับผมแต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เศรษฐกิจของจีนอ่ะเหมือนหยุดชะงักเลยอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีการประท้วงออกมาแล้วก็มีคนเนี่ยไม่พอใจการบริหารค่อนข้างเยอะเลยเพราะเอาจริงๆนะอ่ะพูดตรงๆว่าถ้าทุกอย่างมันดีหมดอะโอ้เติบโตกันปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะปกครองยังไงถูกไหมขอกูรวยเป็นพออะทุกบ้านรวยหมดใครจะมีปัญหาครับผมถูกไหมก็คงยากนะครับแต่พอตอนนี้มันถึงเวลาที่เข้าสู่ช่วงลำบากแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปก็เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายมากๆสำหรับจีนเลยเพราะจริงๆนะตั้งแต่แบบสำหรับผมเองเนี่ยเราไม่ได้เห็นเลยว่าจีนเจอวิกฤตตอนไหนนะครับผมวิกฤตเศรษฐกิจจีนเนี่ยเฮ้ยเราไม่เห็นเราเห็นแต่จีนเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดมาเลยถูกไหมหลังจากจีนเปิดประเทศอยู่ช่วงนึงแล้วพอมาเป็นยุคสีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะแบบกลับมาเน้นความมั่นคงของประเทศมากขึ้นทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างใครอยู่ทีมจีนใครอยู่ทีมอเมริกาใครคิดว่าเศรษฐกิจจีนต่อไปจะเป็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ละกันพูดตรงๆเลยว่าสำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมผมพยายามทำตัวให้เป็นกลางที่สุดและเรื่องในมุมของจีนเองอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะคอมเมนต์อะไรเยอะโดยสาเหตุตรงนี้เป็นเพราะว่าตัวของผมเองอ่ะยังไม่ค่อยรู้เรื่องของจีนเท่าไหร่เลยนะครับเดี๋ยวต้องขอเวลาไปศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เอามาทำคลิปให้แบบดุเดือดให้มันได้เลยเนี่ยตอนนี้อย่างเรื่องแบบสงครามรัสเซียยูเครนนะโอ้โหเราดูกันมาทุกวันเราแบบซัดกันได้เต็มอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องอย่างแบบเศรษฐกิจจีนอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมเลยไม่อยากพูดมั่วๆไม่อยากพูดพล่อยๆไปว่าแบบเออเราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้แต่แบบผมแทบไม่มีความรู้อะไรเลยว่าภายในจีนปกครองยังไงเขาแบ่งเศรษฐกิจมณฑลแบบไหน เขาทำยังไงอะไรเงี้ยผมไม่รู้เลยไงผมเลยแบบเห็นแต่ภาพรวมๆอ่ะเราก็เลยไม่ได้อยากจะไปคอมเมนต์มากนะครับถ้าใครมีความรู้เนี่ยอยากจะเอามาเล่าอยากจะเอามาเสริมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวขอเวลาไปเรียนรู้ก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการเมืองระหว่างจีนกับการเมืองระหว่างอเมริกาดีกว่าตรงนี้เป็นการเมืองคู่ที่ดุเดือดที่สุดในโลกแล้วถูกไหมเบอร์หนึ่งเบอร์สองซัดกันแบบของจริงเลยนะครับแล้วอเมริกาก็บอกอย่างเสมอเลยว่าจีนเนี่ยแหละคือศัตรูเบอร์หนึ่งของเขาแล้วก็ไปลากยุโรปยุโรปอะไรมาด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นคู่ที่เดือดจริงๆนะครับผมเป็นคู่ที่แบบคลื่นใต้น้ำมันเยอะพูดอย่างเงี้ยแล้วกันสู้กันมันใต้น้ำแต่เดี๋ยวเราขอไปศึกษาก่อนเราจะได้เข้าใจว่าการต่อสู้ที่มันต่อสู้กันอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เพราะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพูดผิดไปเดี๋ยวโดนด่าอีกนะครับผมแล้วก็เราก็จะให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปด้วยแต่ผมก็ยังย้ำเสมอนะครับว่าเวลาเราฟังอะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณอยู่แล้วเพราะว่าในสื่อเองเนี่ยมันมีความเอ็นเอียงไปที่ฝั่งของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็เชื่อแหละว่าทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเสพข่าวกันอย่างสนุกสนานเป็นความรู้ไปไม่ได้ว่าต้องเอามาเครียดต้องเอามาด่ากันนะครับผมบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องสนุกด้วยเลยนะครับบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเศร้ามากๆก็เรามาเล่ากันเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าโลกตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ผ่านสื่อนี้ผ่านสื่อนั้นผ่านฝั่งนั้นผ่านฝั่งนี้ให้ทุกคนได้เห็นโลกจากหลายๆมุมนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ